การอบรมนี้เตรียมไว้สำหรับบิดา มารดา ครอบครัว บุคคล และผู้นำในศาสนจักรของพวกเขาภายใต้การดูแลของฝ่ายประธานสูงสุด และโควรัมอัครสาวก 12 แหล่งช่วยนี้ประกอบไปด้วยการนำเสนอสั้นๆ 9 ตอน โดยแต่ละตอนเน้นถึงมุมมองที่ต่างกันของการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวและศาสนจักรผ่านฐานะปุโรหิต แนะนำให้สภาสเตกและสภาวอร์ดชมการนำเสนอทั้งหมด จากนั้นปรึกษากันว่าจะใช้การนำเสนอเหล่านี้ที่ไหนและเมื่อไหร่
อธิการครับ เรากำลังจะมีการสนทนาของเยาวชนในอีก 2-3 สัปดาห์
คงจะดีถ้าหากเราจะได้ทำให้เกิดการประทำทำไมไม่เป็นอวันอาทิตย์ที่ 5 นะคะ เราจะได้เห็นทุกอย่าง
หากเรานำมาใช้เป็นข่าวสารการสอนประจำบ้านลองนึกดูสิครับว่าการสนทนาในครอบครัวนั้นจะเป็นอย่างไร
คงจะค่ะ ตามนั้น เป็นส่วนสั้นๆ พอที่เราจะเลือกหัวข้อได้ ดิฉันคิดว่าแต่ละตอนที่นำเสนอครอบคลุมทุกสถานการณ์จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิสเตอร์โสดหรือว่าไม่
เราสามารถนำวิดีโอเหล่านี้ไปใช้จุดเริ่มต้นที่จะช่วยให้คนเข้าใจว่านี่คือฐานะปุโรหิต นี่คือเวลาสิ่งนี้จะส่งผลกับชีวิตของคุณ นี่คือพระวิญญาณและความรู้สึกเช่นนั้น สิ่งเหล่านี้สามารถกระตุ้นการสนทนาที่ยอดเยี่ยมได้
การนำเสนอทั้ง 9 ตอนมีอยู่ใน DVD และบน lds.org เพื่อชมการอบรมบน lds.org ไปที่แถบแหล่งช่วย จากนั้นคลิกที่การเป็นผู้นำและการสอน เพื่อไปยังแหล่งรวบรวมการอบรมผู้นำของศาสนจักร แล้วท่านจะพบการนำเสนอในหัวข้อการเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ครอบครัวและศาสนจักรผ่านฐานะปุโรหิต เนื้อหาที่เกี่ยวข้องอื่นๆ รวมถึงคำแนะนำสำหรับการสนทนาและคู่มืออ้างอิงต่างๆ หาได้บนเว็บไซต์เพื่อการอบรมและการสนับสนุนเพิ่มเติม ภาพยนตร์เหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อรับชมเท่านั้น แต่เพื่อการสนทนาด้วย เมื่อท่านใช้การอบรมนี้ที่บ้านและที่โบสถ์เปิดโอกาสให้สมาชิกแบ่งปันสิ่งที่พวกเขากำลังเรียนรู้ ความประทับใจทางวิญญาณ แนวคิด และแบบอย่างส่วนบุคคลอยู่เสมอ
ดิฉันคิดว่าสิ่งนี้ดีมากเพราะแสดงให้เห็นว่าฐานะปุโรหิตควรมีศูนย์กลางพระคริสต์
เราสามารถคุยกันในระดับสเตกแต่เราต้องค่อยๆลดลงไปถึงระดับบุคคลด้วย
ขณะที่สมาชิกมีส่วนร่วมในการสนทนา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนให้พวกเขารู้วิธีที่จะได้รับการเสริมสร้างความเข้มแข็งโดยอำนาจฐานะปุโรหิตในบทบาทและความรับผิดชอบของตน สามีและภรรยาจะเป็นหนึ่งเดียวกัน บิดามารดาจะเป็นผู้นำทางวิญญาณที่สำคัญกว่าของครอบครัวพวกเขา เยาวชนจะได้รับการเตรียมให้ทำและรักษาพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ รับใช้พระเจ้าเป็นผู้ทรงศาสนาเต็มเวลาตลอดชีวิตของพวกเขา สมาชิกโสดจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน ได้รับพรฐานะปุโรหิตในบ้านของพวกเขา และมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการสร้างอาณาจักร โควรัมและสภาต่างๆ จะทำงานร่วมกันเพื่อปฏิบัติต่อบุตรธิดาของพระบิดาบนสวรรค์และศาสนจักรจะแข็งแกร่ง ต่อไปนี้เราขอเชิญท่านให้ ร่วมอบรมกับเอลเดอร์เอมอสบาเลร์แห่งโควรัมอัครสาวก 12 เอลเดอร์โรนัลด์เอราสแบนแห่งฝ่ายประธานโควรัมสาวก 70 และอธิการแกรี่สตีเวนสัน อธิการควบคุมของศาสนจักรผู้ได้รับเชิญให้แนะนำและนำการอบรมนี้